สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มีเรื่องที่หลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ เกี่ยวกับเหรียญ AFX ของ Aifeex หรือ Aifeex เนี่ยแหละค่ะ คือที่สงสัยกันก็คือว่า เอ๊ะทำไมราคาในแอปของเขาเองเนี่ยมันขึ้นว่า 22 ดอลลาร์ แต่พอไปดูใน PancakeSwap อ้าว ราคาซื้อขายมันอยู่แถวๆ 6 ดอลลาร์เอง ตกลงมันยังไงกันแน่คะ เป็นข้อมูลผิดพลาดหรือว่ามีอะไรที่เรายังไม่รู้กันแน่
สวัสดีครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่า อันนี้ไม่ใช่ข้อผิดพลาด ไม่ใช่บั๊กอะไรเลย แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของสถาปัตยกรรม เป็นกลยุทธ์ระยะยาวที่ทาง Aifeex เขาออกแบบไว้ค่อนข้างเป็นระบบเลยครับ
อืม งั้นวันนี้เราต้องมาแกะดูกันหน่อยแล้วค่ะว่าเบื้องหลังกลไกนี้มันเป็นยังไง เราจะลองไปดูข้อมูลจาก White Paper ของ AFX กันเลยนะคะ เพื่อให้เข้าใจจริง ๆ ทั้งเรื่องtokenomics โครงสร้างเหรียญแล้วก็พวกโมดูล AI DeFi ต่างๆ ที่เขาบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญเนี่ย มันทำงานยังไง และมันส่งผลต่อมูลค่าระยะยาวได้ยังไงบ้าง
ใช่เลยครับ คือไอ้เรื่องราคา 2 ระดับเนี่ย มันดึงดูดความสนใจได้ง่ายก็จริง แต่ถ้าจะเข้าใจภาพรวมจริง ๆ นะครับ ต้องมองลึกลงไป คือราคาบนกระดานเทรดเนี่ย มันก็แค่สะท้อน demand supply นะตอนนั้นใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือ โครงสร้างพื้นฐาน ทั้ง tokenomics ทั้งการเอา AI มาใช้เนี่ย มันเป็นยังไง การเข้าใจกลไกพวกนี้แหละครับ จะทำให้เราพอจะประเมินทิศทางจริง ๆ ได้ มากกว่าจะไปดูแค่ราคาที่มันผันผวนไปมาสั้น ๆ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มจากปมแรกเลย เรื่องราคา 2 ระดับ หรือที่เรียกว่า dual pricing model เนี่ยค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่า ไอ้ราคา 22 ดอลลาร์ในแอป กับราคาประมาณ 6 ดอลลาร์บน Pancake Swap เนี่ย มันมีที่มาที่ไปต่างกันยังไง แล้วมันบอกอะไรเราบ้าง
ได้ครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าราคา 2 ตัวนี้มันมีที่มามีหน้าที่ต่างกัน ตัวแรกคือราคาภายในหรือ internal price ที่เห็น 22 ดอลลาร์ในแอปเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ตัวเลขลอยๆ แต่มันคำนวณมาจากปัจจัยภายในระบบนิเวศของ Aifeex เองเลย เช่น พวกขนาดของ liquidity pool หลักการ staking แล้วก็จำนวนเหรียญ AFX ที่ถูกเผาทำลายไปแล้ว
อ๋อ คือเป็นราคาที่สะท้อนกิจกรรมภายในระบบเขาเอง
ใช่ครับ ส่วนราคาที่ 2 คือราคาตลาด หรือ Market Price ที่เห็นบน PancakeSwap ประมาณ 6 ดอลลาร์ อันนี้ก็ตรงไปตรงมาครับ คือราคาที่เกิดจากการซื้อขายจริง ๆ ของคนในตลาดเปิดบน DEX ซึ่งแน่นอนมันก็มีปัจจัยภายนอกเยอะแยะเลย ทั้งภาวะตลาดคริปโต ความเชื่อมั่นนักลงทุน volume ตอนนั้นอะไรแบบนี้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วช่องว่างระหว่าง 22 กับ 6 ดอลลาร์นี่ล่ะคะ
ตรงนี้บางคนอาจจะมองว่าเป็น opportunity gap หรือช่องว่างแห่งโอกาส แต่สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำนะครับ คือราคาภายใน 22 ดอลลาร์เนี่ย มันไม่ใช่เป้าหมายราคาที่เขาบอกว่าพรุ่งนี้ต้องถึงนะ แต่มันเหมือนเป็นทิศทางที่ระบบถูกออกแบบไว้ หรือ design direction มากกว่าครับ มันเป็นเหมือนเข็มทิศที่ชี้ไปทางมูลค่าที่กลไกภายในระบบ พยายามจะสร้างขึ้นเรื่อยๆ จากกิจกรรมเศรษฐกิจจริง ๆ ใน AIFX ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมกำไร arbitrage ผลตอบแทน staking อะไรพวกนี้ ที่มันจะไหลกลับมาสร้างมูลค่าให้ AIFX ตามดีไซน์
อ๋อ ชัดเจนขึ้นเลยค่ะ ราคาภายในเหมือนตัววัดสุขภาพระบบ ส่วนราคาตลาดคือมุมมองข้างนอก งั้นพอพูดถึงกลไกภายใน เรามาเจาะเรื่องสำคัญที่สุดเลยดีกว่าค่ะ Tokenomics หรือสถาปัตยกรรมเศรษฐกิจของเหรียญ AFX โครงสร้างหลักเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เริ่มจากภาพรวมก่อนเลยนะ Total Supply หรือเหรียญทั้งหมดเนี่ยกำหนดไว้ที่ 210 ล้าน AFX แต่จุดที่พีคมาก ๆ เลยคือ AFX ใช้โมเดลแบบ deflation หรือลดจำนวนเหรียญลงเรื่อย ๆ และเป้าหมายนี่คือท้าทายมาก ตั้งเป้าลดเหรียญหมุนเวียนให้เหลือแค่ประมาณ 21 ล้านเหรียญภายใน 5 ปีแรก
ฮะ 21 ล้านจาก 210 ล้านเหรอคะ ภายใน 5 ปี
ใช่ครับ ลดลง 90%เลยนะ
โหดมาก นั่นหมายความว่าต้องเผาเหรียญทิ้งเยอะมาก ๆ เลยสิคะ
เยอะมากครับ เฉลี่ยแล้วต้องมีอัตราการเผาเหรียญสูงกว่า 36.9%ต่อปีเลยทีเดียว ซึ่งมันสะท้อนความตั้งใจที่ชัดเจนมาก ว่าจะทำให้ AFX เนี่ยมันหายากขึ้น หรือเกิด scarcity อย่างรวดเร็ว ซึ่งตามหลักเศรษฐศาสตร์ทั่วไป ถ้า supply ลดลง แต่ demand เท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น มันก็ควรจะส่งผลดีต่อมูลค่าระยะยาว
แล้วการจัดสรรเหรียญเริ่มต้นล่ะคะ 210 ล้านเหรียญนี่เขาแบ่งยังไงบ้าง
ครับสำหรับการจัดสรรนะครับ ส่วนใหญ่สุดเลย 70%เก็บไว้ในกองทุนสภาพคล่องหรือ liquidity reserve หน้าที่หลักก็คือสร้างเสถียรภาพราคา เป็นสภาพคล่องหลักให้ระบบ
70%เลยเหรอคะ เยอะมาก
ใช่ครับ เน้นสภาพคล่องเป็นหลัก อีก 25%ก็จัดสรรให้ชุมชนกับทีมพัฒนา หรือ Community and Dev Incentives เอาไว้เป็นรางวัลเป็นแรงจูงใจให้คนเข้ามามีส่วนร่วม พัฒนาต่อยอดขยายระบบ แล้วก็อีก 5%สุดท้ายให้กับมูลนิธิหรือ Foundation อันนี้สำหรับกลยุทธ์ระยะยาว 5-10 ปี สร้าง partner สนับสนุนโปรเจกต์ต่างๆ
ฟังดูเน้นไปที่เสถียรภาพกับการเติบโตของชุมชนเป็นหลักนะคะ
ถูกต้องครับ ให้ความสำคัญกับสภาพคล่อง 70%แล้วก็การมีส่วนร่วม 5%ทีนี้กลับมาที่กลไก deflation ที่บอกว่าเผาเยอะมากเนี่ย มันเผายังไง กลไกมันคืออะไรครับ
นั่นสิคะ อยากรู้เหมือนกัน
นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่ผมว่าน่าสนใจมากของ Aifeex กลไกหลักคือ buy back plus burn ครับ การซื้อคืนแล้วก็เผาทิ้ง แต่สิ่งที่ทำให้มันทรงพลังมาก ๆ คือ รายได้หรือกำไรจากทุกโมดูลที่สร้างเงินในระบบนิเวศ Aifeex เนี่ย จะถูกเอาส่วนหนึ่งกลับมาซื้อ AFX คืนจากตลาดเปิดอย่าง PancakeSwap แล้วเหรียญที่ซื้อมาก็ไปเผาทิ้งเลยครับ คือหายไปจากระบบตลอดกาล
ทุกโมดูลเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ทุกโมดูลลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า fee จาก Exchange AICX หรือกำไรที่ AI ทำ arbitrage ได้ หรือแม้แต่ส่วนแบ่งเล็กๆ จาก staking เนี่ย ทั้งหมดจะกลายเป็นเหมือนเชื้อเพลิงให้กับการ buy back and burn มันคือการสร้างวงจรให้รายได้ของระบบ กลับมาลด supply เหรียญตัวเองตลอดเวลาแบบอัตโนมัติเลย
อ๋อ คือไม่ได้เผาเป็นครั้งคราว แต่เผาจากทุกกิจกรรมที่เกิดรายได้
ใช่ครับ นี่คือการออกแบบเพื่อสร้าง scarcity อย่างเป็นระบบเลยครับ ต่างจากหลาย ๆ ที่ที่อาจจะเผาบ้าง ไม่เผาบ้าง หรือเผาจากแหล่งเดียว
ฟังดูเป็นการออกแบบที่รัดกุมมากเลยค่ะ ทุกกิจกรรมที่ทำเงินได้ย้อนกลับมาทำให้เหรียญแข็งแกร่งขึ้นด้วยการลดจำนวนลงเรื่อยๆ งั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าโมดูลที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์ทำเงินให้ AIFX เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วมันเชื่อมกับ Buy Back and Burn ยังไง เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก
ครับ AICX หรือ AI Powered Centralized Exchange อันนี้คือศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ แต่ไม่ใช่ Exchange ดาๆทั่วไป เขาเอา AI หรือปัญญาประดิษฐ์มาช่วยจัดการ Order Book แบบ Real Time เลย
ช่วยจัดการ Order Book ยังไงคะ
ก็คือ AI มันจะช่วยให้การจับคู่คำสั่งซื้อขายเนี่ย มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดปัญหา slippage หรือราคาคลาดเคลื่อนเวลาเราส่งออเดอร์ใหญ่ ๆ พูดง่ายๆ คือเทรดได้ลื่นขึ้น ได้ราคาดีขึ้น แล้วก็ช่วยเพิ่ม volume การซื้อขายในระบบด้วย
อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วมันเชื่อมกับ Tokenomics ยังไงคะ
จุดเชื่อมสำคัญคือ เขาบอกว่ารายได้จากค่าธรรมเนียมที่เก็บได้บน AICX เนี่ย ประมาณ 50-70%นะครับ จะถูกเอาไปใช้ในกลไก Buy Back and Burn
50-70%เลย
ใช่ครับ เอาไปซื้อ AFX คืนจากตลาดแล้วเผาทิ้ง นี่คือการสร้าง demand หรือความต้องการซื้อ AFX คืนที่ชัดเจนมาก ตราบใดที่ AICX มีคนเทรด มี volume
ถ้าเทียบก็อาจจะคล้ายๆ Binance ที่เอาค่า fee มาเผา BNB หรือเปล่าคะ
แนวคิดคล้ายๆกันครับ ในแง่ของการเอา fee มาลด supply เหรียญตัวเอง แต่ AFX เนี่ยเขาเน้นการใช้ AI มาเพิ่มประสิทธิภาพ Exchange โดยตรง แล้วก็ผูกสัดส่วนรายได้ที่เอามาเผาเนี่ยค่อนข้างสูงเลย 50-70%ทำให้ความเชื่อมโยงระหว่างกิจกรรมบน Exchange กับการลด supply ของ AFX มันแน่นแฟ้นมาก
น่าสนใจค่ะ ตัวต่อไปโมดูลที่ 2 AI DeFi and Arbitrage อันนี้เหมือนจะใช้ AI หนักกว่าเดิมอีกนะคะคำว่า arbitrage นี่คืออะไรคะ ช่วยอธิบายง่ายๆก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับ Arbitrage แบบง่ายสุด ๆ เลยนะครับ ก็คือการหาประโยชน์จากส่วนต่างราคาของของสิ่งเดียวกันที่ซื้อขายในตลาดคนละที่ในเวลาเดียวกัน เช่น ถ้าเหรียญกราคา 10 บาทในตลาด X แต่ราคา 10.50 บาทในตลาด Y คนทำ arbitrage ก็จะรีบซื้อจากตลาด X แล้วไปขายทันทีที่ตลาด Y กำไร 50 สตางค์แบบแทบไม่เสี่ยงเลย ถ้าทำเร็วพอ หลักการประมาณนี้ครับ
อ๋อ ซื้อถูกขายแพง พร้อมๆกัน แล้ว AIFX เอา AI มาทำ arbitrage กับเหรียญ AFX ยังไงคะ
ครับ ในระบบของ AFX เนี่ย AI มันจะทำหน้าที่เหมือนสายสืบคอยส่องราคา AFX ใน Exchange ต่างๆ ทั่วโลกเลย ทั้ง CEX ทั้ง DEX อย่าง PancakeSwap พอ AI มันเจอว่า เฮ้ย มีส่วนต่างราคา AFX เกิดขึ้นระหว่าง Exchange นะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม AI มันจะเข้าทำธุรกรรมเลย ซื้อที่ถูก ขายที่แพง อัตโนมัติ เร็วมาก เพื่อเก็บกำไรส่วนต่างตรงนั้น
แล้วกำไรที่ได้ไปไหนคะ
นี่แหละครับ อีกกลไกอัจฉริยะ กำไรทั้งหมดที่ AI ทำ arbitrage AFX ได้เนี่ย ก็จะถูกส่งเข้ากระบวนการ buyback and burn เหมือนกันครับ เอาไปซื้อ AFX คืนจากตลาดแล้วเผาทิ้ง
โห
ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราเชื่อมโยงภาพนี้ มันหมายความว่าทุกความผันผวนของราคา AFX ในตลาดโลก ไม่ว่าราคาจะขึ้นจะลงจนเกิดส่วนต่างระหว่าง Exchange เนี่ย ความผันผวนนั้นกลายเป็นวัตถุดิบหรือเชื้อเพลิงโดยอัตโนมัติ ให้กับเครื่องยนต์เผาเหรียญ AFX ครับ ยิ่งตลาดเหวี่ยงมาก AI ก็ยิ่งมีโอกาสทำ arbitrage มาก การเผาเหรียญก็จะยิ่งถี่ขึ้น นี่คือการเปลี่ยนความเสี่ยงจากความผันผวนให้กลายเป็นประโยชน์กับระบบได้แบบ สุดยอดมาก
โห อันนี้พลิกมุมมองเรื่องความผันผวนไปเลยนะคะ จากที่มองว่าเสี่ยงกลายเป็นโอกาสเร่งลด supply แทน สุดยอดจริง ๆ ค่ะ อ่ะ ไปต่อกันที่โมดูลที่ 3 ค่ะ Aifeex Staking Protocol หรือระบบฝากเหรียญ อันนี้คนในวงการคริปโตน่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ ระบบ staking ของ AFX ก็ให้ผู้ใช้เอาเหรียญ AFX กับอีกตัวคือ USDI เดี๋ยวเราจะพูดถึงมาฝากหรือ stake ไว้ในระบบ แล้วก็รับผลตอบแทนเป็นรายวันไป คล้ายๆ ฝากเงินได้ดอกเบี้ยนั่นแหละครับ
การ stake นี่มีประโยชน์ยังไงกับระบบโดยรวมคะ นอกจากให้ผลตอบแทนคนฝาก
ประโยชน์หลายด้านเลยครับ อย่างแรกคือ พอคนเอาเหรียญมา stake เยอะๆ มันก็ช่วยลดจำนวนเหรียญที่หมุนเวียนซื้อขายในตลาดจริง ๆ หรือ circulating supply ลงได้ เพราะเหรียญมันถูกล็อกไว้ในระบบ ไม่ได้ถูกเอาออกมาเทขาย ซึ่งก็ช่วยลดแรงขายพยุงราคาได้ระดับหนึ่ง
อืมอืมอืม
นอกจากนั้นตอนที่ระบบจ่ายผลตอบแทน staking เนี่ยเขาก็จะมีการเก็บค่าธรรมเนียมหรือส่วนแบ่งเล็ก ๆ ไว้ ซึ่งเงินส่วนนี้ก็เป็นอีกแหล่งรายได้หนึ่งที่จะถูกส่งไปช่วยกลไก buyback and burn ด้วยครับ
อ๋อ ก็คือได้ทั้งลด supply หมุนเวียน แถมยังได้เงินไปช่วยเผาเหรียญเพิ่มอีก
ใช่ครับ เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลย ให้ผลตอบแทนผู้ใช้ ลด supply หมุนเวียน แถมสร้างรายได้ให้ระบบไปเผาเหรียญต่อ
ครบวงจรจริง ๆ ค่ะ ทุกส่วนดูเกื้อหนุนกันหมดเลย มาถึงตัวสุดท้ายค่ะ USDI Stablecoin อันนี้คืออะไรคะ ใช่ Stablecoin ทั่วไปไหม
USDI นี่เป็น stablecoin ที่ AFEX สร้างขึ้นมาใช้ในระบบนิเวศตัวเองโดยเฉพาะเลยครับ เป้าหมายก็คือให้มีเหรียญที่มูลค่ามันค่อนข้างคงที่ ผูกกับดอลลาร์สหรัฐ เพื่อใช้เป็นตัวกลางแลกเปลี่ยนหรือเป็นคู่เทรดหลักในระบบ
แล้วมันสำคัญยังไงคะทำไมไม่ใช้ USDT หรือ USDC ไปเลย
ความสำคัญของ USDI ไม่ใช่แค่เป็น stablecoin ครับ แต่อยู่ที่บทบาทในการสร้างมูลค่าภายในให้ระบบนิเวศ จากข้อมูลที่เขาเปิดเผยนะครับ pool สภาพคล่องหลักที่ใหญ่สุดในระบบ AFEX เนี่ย คือคู่เทรด AFEX USDI ซึ่งมีมูลค่าตั้ง 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
800 ล้าน
ใช่ครับ ซึ่งถือว่าใหญ่กว่า pool ของ AFX USDT มาก ๆ การที่มี pool สภาพคล่องหลักภายในที่ใหญ่ด้วย stablecoin ของตัวเอง USDI นี่แหละครับ คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาภายใน 22 ดอลลาร์ที่เราเห็นตอนแรก มันมีที่มาที่ไป มันสะท้อนมูลค่าที่ถูกค้ำด้วยสภาพคล่องภายในระบบเป็นหลัก แสดงว่า Aifeex พยายามสร้างเศรษฐกิจภายในที่แข็งแรง และกำหนดค่าพื้นฐาน AFX จากกลไกภายในมากกว่าจะอิงแค่ราคาตลาดนอกอย่างเดียว
ชัดเจนมากค่ะ สรุปคือทุกโมดูลเลยนะคะ ทั้ง AICX ที่เก็บค่า fee AI Arbitrage ที่ทำกำไรจากความผันผวน Staking ที่ล็อก Supply แถมได้ฟรี แล้วก็ USDI ที่สร้าง pool ภายในขนาดใหญ่ ทั้งหมดนี้ทำงานเชื่อมกันหมดเลย เป้าหมายคือสร้างกิจกรรมภายใน เอาเงินกลับมาซื้อคืน แล้วเผา AFX ลด Supply ต่อเนื่อง แล้วก็สร้างระบบที่พึ่งตัวเองได้มากขึ้น เพื่อสร้างมูลค่าจริง ๆ ในระยะยาว
ถูกต้องครับ ภาพรวมคือแบบนั้นเลย
ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ลองมองย้อนไปในอดีตหน่อยค่ะ มีเหรียญอื่น ๆ ที่เคยใช้โมเดลคล้าย ๆ กันบางส่วน แล้วประสบความสำเร็จ หรือมีแนวคิดที่น่าสนใจ พอจะเอามาเทียบเคียงได้ไหมคะ
มีตัวอย่างที่น่าสนใจครับ แต่ต้องย้ำนะครับว่าเทียบเป็นเชิงแนวคิดกลไกนะ ไม่ใช่การันตีว่าจะสำเร็จเหมือนกัน ตัวอย่างแรกที่ชัดๆ เลยก็ BNB ของ Binance ไงครับ เริ่มจากเป็น utility token ใช้ประโยชน์ใน exchange ลดค่า fee อะไรแบบนี้ แล้วก็เอา fee ส่วนหนึ่งมาเผาเหรียญทิ้งเรื่อยๆ ซึ่งระยะยาวผลของการลด supply บวกกับการโตของ exchange ก็ทำให้ราคา BNB ขึ้นไปมหาศาล
ค่ะ อันนี้เห็นภาพชัดเจน
อีกแนวคิดหนึ่งที่เคยดังมาก ๆ ถึงแม้ตอนหลังจะมีปัญหา แต่เราดูที่หลักการตอนเริ่ม คือ Luna UST ที่เขาพยายามสร้างระบบนิเวศขับเคลื่อนตัวเอง ใช้ Algorithmic Stablecoin แล้วให้เหรียญหลัก Luna มาดูดซับความผันผวน ได้ประโยชน์จากการโตของ Stablecoin มันก็เกิดลักษณะราคา 2 ระดับ ระหว่างราคา peg กับราคาตลาด ผ่านกลไก Mint Burn ภายใน
แล้วถ้ามอง AFX เทียบกับแนวคิดพวกนี้ล่ะคะ มันมีจุดเด่นหรือความต่างตรงไหนเป็นพิเศษ
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ อาจจะมองได้ว่า AFX เนี่ยพยายามจะเป็นวิวัฒนาการ evolution คือผสมจุดแข็งจากแนวคิดเหล่านั้น แต่ใส่ความซับซ้อน ความฉลาดเพิ่มเข้าไปอีก คือ 1 เป็น utility token เหมือน BNB มีประโยชน์ใช้สอยใน AFCEX staking 2. ขับเคลื่อนด้วยกลไกในระบบนิเวศ คล้ายๆ Luna UST สร้างมูลค่าจากข้างใน ผ่าน Pool AFX USDTI และกลไกที่เชื่อมกัน 3. แต่จุดที่ต่างและเป็นไพ่เด็ดเลยคือ การเอา AI มาใช้หนักมาก ทั้ง AICX ให้ Exchange เก่งขึ้น และ AI Arbitrage ที่เปลี่ยนความผันผวนเป็นตัวเร่งเผาเหรียญ
การใช้ AI นี่เองที่เป็นจุดต่างสำคัญ
ใช่ครับ การผสมผสานทั้งหมดนี้ โดยมี AI เป็นแกนหลักทำให้ AFX ไม่ได้วางตัวเป็นแค่เหรียญ Exchange หรือเหรียญ DeFi ทั่วไป แต่ดูเหมือนกำลังพยายามสร้างสิ่งที่อาจจะเรียกว่า ระบบการเงินอัจฉริยะ Intelligent Financial System ที่กลไกต่างๆ มันทำงานสอดประสานกันอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างมูลค่า ลด supply เพิ่ม demand อย่างยั่งยืนในระยะยาว ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ที่ทะเยอทะยาน แล้วก็แตกต่างจากโปรเจกต์ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเห็นกันครับ
ฟังดูเป็นภาพที่ใหญ่แล้วก็มีโครงสร้างที่ซับซ้อนแต่ก็น่าติดตามมากค่ะ โอเค เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ เราน่าจะพอสรุปให้เห็นภาพชัดๆ ได้แล้วว่าคำถามแรกสุดที่ว่าราคา 22 ดอลลาร์ในแอปกับ 6 ดอลลาร์บน PancakeSwap เนี่ย มันคืออะไรกันแน่
ครับผม
ก็อย่างที่เราเจาะลึกกันไปนะคะ ราคา 22 ดอลลาร์ในแอปเนี่ยไม่ได้แปลว่าราคาบน PancakeSwap จะต้องวิ่งไปเท่ากันพรุ่งนี้มะรืนนี้ แต่มันคือภาพสะท้อนของทิศทางที่ระบบถูกออกแบบไว้หรือ Design Direction ซึ่งเป็นผลจากการคำนวณมูลค่าที่เกิดจริง ๆ ภายในระบบนิเวศเขา
ถูกต้องครับ มันคือภาพสะท้อนของกลไกทั้งหมดที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นรายได้จาก AICX ที่เอามา buy back and burn กำไรจาก AI arbitrage ที่เร่งการเผา ระบบ staking ที่ช่วยลด supply หมุนเวียนแถมได้ fee เพิ่ม ความแข็งแกร่งของ Pool FX USDI ที่ค้ำมูลค่าภายใน
ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ กลไกทั้งหมดนี้มันไม่ได้ต่างคนต่างทำ แต่ถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป้าหมายเดียวกัน คือลดอุปทานของ AFX ลงเรื่อย ๆ อย่างเป็นระบบ ขณะเดียวกันก็พยายามสร้างอุปสงค์จากการใช้งานจริงจาก staking เพื่อสร้างสมดุลใหม่ที่ขับเคลื่อนจากข้างใน
สรุปได้ว่านี่คือภาพของ long game ที่ AFX เขาวางไว้ โดยใช้ความแข็งแกร่งความฉลาดของกลไกภายในที่ออกแบบมาซับซ้อน ไม่ได้เน้นปั่นราคาสั้นๆ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าไง ก็คือการที่เราจะเข้าใจหรือประเมินโปรเจกต์นี้ได้จริง ๆ เนี่ย การสละเวลาทำความเข้าใจ กติกา กลไกการทำงานของระบบนิเวศ AFX อย่างละเอียด น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลยค่ะ ที่จะทำให้เรามองเห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ได้ชัดเจนขึ้น
ครับผมและเพื่อการส่งท้ายนะครับ ผมขอฝากคำถามสำคัญไว้ให้ลองไปคิดกันต่อยอดดู ไม่ใช่ข้อมูลใหม่นะครับ แต่เป็นคำถามเชิงกลยุทธ์ที่น่าคิด คือสมมุติว่ากลไก AI ทั้งหมดที่ AIFX ออกแบบมา ทั้ง AICX โดยเฉพาะ AI Arbitrage เนี่ยมันทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพต่อเนื่องตามที่เขาวางแผนไว้จริง ๆ อะไรคือผลกระทบที่เป็นไปได้ต่อสมดุล Demand Supply ของเหรียญ AIFX ในระยะยาว และในขณะเดียวกัน มีปัจจัยภายนอกอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจโลก กฎระเบียบในวงการคริปโต หรือแม้แต่คู่แข่งใหม่ๆ ที่อาจจะมีเทคโนโลยี หรือกลยุทธ์ที่ดีกว่า ปัจจัยเหล่านี้จะเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญ หรือสร้างความท้าทายให้กับเส้นทางการเติบโตตาม Design Direction ที่ AIFX วางไว้ได้บ้าง การลองพิจารณาถึงปัจจัยเหล่านี้ จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของโอกาสและความท้าทายที่รอบด้านมากขึ้นครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาให้ข้อมูลเจาะลึกกันอย่างละเอียดเลยค่ะ
ยินดีครับ